สวัสดีครับ วันนี้พบกับไลฟ์สดในโครงการ Dream to Sci นะครับ ผมชื่อนายชวลิตบุญทวี หรือชื่อเล่นชื่อโป้นะครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ วันนี้รับหน้าที่ดำเนินรายการครับ และวันนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ชยาพรแก่นสารนะครับ ซึ่งเป็นประธานหลักสูตรสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ครับอาจารย์หลักสูตรปีการศึกษาที่กำลังจะถึงมีความน่าสนใจยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะสำหรับหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะก็เป็นหลักสูตรใหม่นะคะซึ่งจะเปิด การเรียนการสอนในปีการศึกษาใหม่นี้เลยนะคะโดยทางสาขาเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงหลักสูตรนะคะโดยมีการเพิ่มความเข้มข้นทางด้านวิชาการนะคะ ทั้งนี้ก็ได้มีการอัปเดตรายวิชานะคะให้สอดคล้องกับความต้องการในภาคธุรกิจนะคะแล้วก็แนวโน้มการพัฒนาของประเทศด้วยนะคะอีกทั้งยังได้สอดแทรกแลบปฏิบัติการนะคะให้มีมากขึ้นเพื่อเน้นแล้วก็เสริมให้นักศึกษาเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงนะคะอีกทั้งนะคะในการจัดการเรียนการสอนในหลายๆกลุ่มวิชานะคะก็เน้นในส่วนของการ แนวคิดการจัดการเรียนการสอนแบบ วิว นะคะซึ่งย่อมาจาก Work Integrated Learning นะคะซึ่งก็เป็นไอเดียเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการร่วมกับการทำงานนะคะ อีกทั้งนะคะในหลักสูตรนี้ก็จะมีการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันนะคะให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปฝึกปฏิบัติงานจริงในรูปแบบของสหกิจด้วยนะคะ สำหรับหลักสูตรนะคะก็ได้มีการแบ่งกลุ่มวิชาเอกนะคะออกเป็นสามกลุ่มนะคะเพื่อให้ นักศึกษานะคะได้มีความชำนาญแล้วก็ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้นนะคะโดยในกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของเทคโนโลยีเครือข่ายและความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะถามว่าในกลุ่มนี้เราเรียนอะไรนะคะกลุ่มนี้ก็จะเรียนเกี่ยวกับระบบบริหาร เครือข่ายนะคะแล้วก็ network นะคะเรื่องของ ไอ โอ ที นะคะเรื่องของอุปกรณ์ฝังตัวหรือว่า embedded system นะคะรวมทั้ง เทคโนโลยีของ wireless นะคะอุปกรณ์ไร้สายต่างๆนะคะ ส่วน แขนงที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเกมและการผลิตดิจิทัลคอนเทนต์นะคะในแขนงนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับแอนิเมชันและ motion graphic นะคะรวมทั้งการพัฒนาเกมขั้นสูงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการเขียนโปรแกรมสำหรับ การเน้นเรื่องของ Interactive หรือสื่อปฏิสัมพันธ์นะคะ การออกแบบสื่อเพื่อการศึกษาอันนี้ก็รวมอยู่ในส่วนนี้ด้วยนะคะอีกทั้งยังมีเทคโนโลยีของ เอ อาร์ วี อาร์ นะคะนอกจากนี้ก็ยังได้สอดแทรกเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สำหรับการพัฒนาเกมร่วมด้วยเช่นกันนะคะ และสำหรับแขนงที่สามนะคะ แขนงสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีดิจิทัลดิจิทัลนะคะ โดยในแขนงนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ทั้งในหลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันนะคะ mobile application นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่นะคะ หรือว่า Big Data นะคะ บนสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ อีกทั้งยังสอดแทรกในเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ แล้วก็เรื่องของ บี ไอ นะคะ หรือว่า Business Intelligence นะคะ เป็นกระบวนการเกี่ยวกับระบบธุรกิจอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพรวมของรายละเอียดการจัดทำแล้วก็ปรับปรุงหลักสูตรในรอบปีการศึกษาใหม่นี้ค่ะ
ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับสำหรับหลักสูตรใหม่ครับอาจารย์แล้วกลุ่มการรับสมัครนักศึกษาล่ะครับอาจารย์
ค่ะสำหรับหลักสูตรนะคะ ได้เปิดรับนักศึกษานะคะ ออกเป็นสองกลุ่มหลักๆนะคะ โดยกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นมหกนะคะ หรือว่าเทียบเท่านะคะ อันนี้เราเปิดรับทุกแผนการเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสายวิทย์ แล้วก็สายศิลป์นะคะ โดยกลุ่มนี้เราจะใช้เวลาศึกษาตลอดทั้งหลักสูตรเนี่ยจำนวน สี่ ปีนะคะ และในกลุ่มที่สองนะคะ ก็จะรับกลุ่มปวส หรือเทียบเท่านะคะในสาขาที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะมีระยะเวลาการศึกษาตลอดทั้งหลักสูตรประมาณ สอง ปีค่ะ
อาจารย์ครับนอกจาก ความเข้มข้นทางวิชาการนะครับมีแหล่งการเรียนรู้หรือกิจกรรมอะไรให้นักศึกษาได้ทำในสาขาบ้างไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้จะบอกว่าทั้ง มหาวิทยาลัยนะคะ คณะแล้วก็ระดับหลักสูตรเนี่ยมีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้นะคะ เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาเนี่ยอยู่จำนวนมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องแลบปฏิบัติการนะคะ ทางคอมพิวเตอร์นะคะ แลบปฏิบัติการเฉพาะทางนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยสนับสนุนให้นักศึกษานะคะ สามารถที่จะ ทำโปรเจกต์หรือทำการเรียนรู้นอกเวลาเรียนได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ทำงานที่เราเรียกว่า co-working space นะคะ อีกทั้งยังมีห้องสมุดนะคะ เอาไว้สำหรับสืบค้นสื่อสารสนเทศนะคะ ทั้งในรูปแบบของหนังสือ textbook นะคะ หรือบทความวิจัยต่างๆนะคะ ซึ่งมีทั้งฐานข้อมูลทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องเรียนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องเรียนที่สนับสนุนแนวคิดแบบ Smart Classroom นะคะ เอ่อ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆที่หลักสูตรให้บริการแล้วก็สนับสนุนให้กับนักศึกษานะคะ โดยที่ก็หลักๆก็จะมีสองกิจกรรมหลักๆนะคะ ก็คืออยู่ในตัวโครงสร้างของหลักสูตรเลย ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่จะผลักดันแล้วก็ส่งนักศึกษาเนี่ยออกไปฝึกงานในรูปแบบของสหกิจศึกษา ซึ่งตรงนี้นะคะจะ มีระยะเวลายาวนานถึง หก เดือนนะคะ ที่นักศึกษาจะไปฝึกงานที่บริษัทในภาคธุรกิจนะคะ โดยจะไปฝึกใน ภาคการศึกษาที่สองในปีสี่นะคะปีการศึกษาสุดท้ายนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนออกสู่การทำงานจริงในภาคธุรกิจต่อไปนะคะส่วนกิจกรรมอื่นๆก็อย่างเช่นหลักสูตรก็จะมีการพานักศึกษาไปดูงานนะคะในภาคธุรกิจเอกชนต่างๆเพื่อให้นักศึกษาได้สัมผัสกับประสบการณ์นะคะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจการทำงานจริงนะคะในบริษัทต่างๆค่ะ
โอเคครับอาจารย์ฟังมาถึงตอนนี้น้องๆอาจหลายๆคนอาจจะอยากทราบว่าอาชีพหลักๆหลังเรียนจบอะครับอาจารย์
ค่ะ สำหรับกลุ่มอาชีพนะคะจะต้องต้องบอกอย่างนี้เลยว่าสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะสามารถที่จะเ, เรียนมาเนี่ยแล้วจบออกไปเนี่ยสามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้หลากหลายมากๆเลยนะคะขอพูดอย่างนี้แล้วกันว่าหลักๆเนี่ยเราเดี๋ยวขอแบ่งอาชีพออกเป็นสองกลุ่มหลักๆนะคะสำหรับ นักศึกษาที่สนใจอาชีพทางด้าน ราชการนะคะก็สามารถไปประกอบอาชีพได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสมัครเป็นครูนะคะในระดับโรงเรียนหรือวิทยาลัยต่างๆนะคะหรือการทำงานเป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานภาครัฐนะคะต่างๆก็สามารถทำได้นะคะ หรือถ้า สนใจในหน่วยงานของเอกชนหรือในภาคธุรกิจนะคะก็จะไปสายนี้เลยนะคะซึ่ง ถ้านักศึกษานะคะจบแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้าน network นะคะก็สามารถประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Network Admin นะคะผู้ดูแลระบบเครือข่ายนะคะหรือผู้จัดการระบบเครือข่ายหรือ Network Manager ก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วน ถ้านักศึกษามีความเชี่ยวชาญนะคะทางด้านของการผลิตคอนเทนต์หรือเกมนะคะก็สามารถไปประกอบวิชาชีพในส่วนของนักพัฒนาเกมหรือ game Developer ได้นะคะหรือจะไปเป็นผู้ผลิต digital content ฮะสำหรับหน่วยงานภาคธุรกิจก็ได้เช่นกันหรือนักพัฒนาแอนิเมชันหรือ animator ก็ได้เช่นกันนะคะในส่วนสุดท้ายนะคะถ้านักศึกษาจบออกไปแล้ว จบทางด้านสายเทคโนโลยีดิจิทัลโดยตรงนะคะก็สามารถไปประกอบอาชีพในส่วนของ ไอ ที Support นะคะ ไอ ที Consultant นะคะที่ ผู้ให้คำปรึกษาหรือที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะรวมถึงโปรแกรมเมอร์นะคะทั้งในแพลตฟอร์มของ web programmer mobile programmer อันนี้ก็ครอบคลุมได้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังครอบคลุมงานพวกนักวิเคราะห์และออกแบบระบบนะคะหรือ เอส เอ รวมทั้งนักทดสอบระบบนะคะในส่วนของ Tester ด้วยเช่นกันค่ะ
ฟังดูทำได้หลากหลายอาชีพมากเลยนะครับอาจารย์ในส่วนตัวผมตอนนี้ก็อยากจะลองทำมัลติมีเดียอยู่เหมือนกันครับอาจารย์สุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้หนะครับว่าที่จะสนใจเข้ามาศึกษาต่อครับ
ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะนักเรียนแล้วก็ผู้สนใจนะคะ ให้เข้ามาสมัครเรียนที่สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะว่า ในหลักสูตรใหม่นี้นะคะ เราได้เพิ่มความเข้มข้นทางด้านวิชาการนะคะ เสริมทักษะปฏิบัติการนะคะ รวมทั้งมีการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องของอาชีพเนี่ยก็มีหลากหลายนะคะ เอาไว้สำหรับรองรับ ผู้ที่จบการศึกษาในสาขานี้ไปนะคะ ดังนั้นถ้า นักเรียนนะคะสนใจก็สามารถสมัครได้นะคะ โดยช่วงนี้จะเป็นช่วง ที แคส รอบสองนะคะ ก็เป็นรอบโควต้าพื้นที่นะคะ โดยนักเรียนสามารถเข้าไปสมัครได้ที่ช่องทางของเอ่อระบบทะเบียนมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี จี ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็ระบบงานรับเข้านะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอนทรี ดอท ยู บี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ตามที่ขึ้นในหน้าจอนี้นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ก็ให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ก็หวังว่าในปีการศึกษาหน้านะคะ จะเจอกับนักเรียนทุกคนค่ะ
อืมครับผมและสำหรับน้องๆที่มีคำถามนะครับสาสามารถส่งคำถามมาในไลฟ์ของเราได้เลยนะครับแล้วเราจะกลับมาตอบคำถามของน้องๆในช่วงที่สามนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชยาพรมากเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้รายละเอียดเกี่ยวกับน้องๆที่กำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับและช่วงหน้านะครับผมจะมีรุ่นพี่ปีสี่ครับเข้ามานำเสนอผลงานให้น้องๆได้รับชมกันถึงสองโครงการเลยครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามช่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่สองของรายการนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่เอาโครงงานมานำเสนอ ให้น้องๆได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โก้ครับ พี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ
ครับผม วันนี้พี่โก้เอาโครงงานอะไรมานำเสนอให้น้องๆได้รับชมบ้างครับ
เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือครับผม
แล้วพี่โก้ตั้งชื่อแอปพลิเคชันนี้ว่าอะไรครับ
อ่าแอปพลิเคชันการค้นหาแพทย์เฉพาะทางบนระบบปฏิบัติการ Android ครับ
อืม ก็จะเป็นเกี่ยวกับในทางแอป mobile นะครับ แล้วพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่โก้ลองอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยครับ
ในส่วนของรายละเอียดก็ไปรับชมในวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แอปพลิเคชันค้นหาและแนะนำแพทย์เฉพาะทางบนระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ซึ่งส่วนของผู้ใช้งานทั่วไปนี้มีฟังก์ชันหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ค้นหาแพทย์เฉพาะทาง ซึ่งการค้นหาจะใช้ข้อมูลอยู่ สอง ส่วนก็คือ สาขาแพทย์เฉพาะทางและตำแหน่งในการค้นหา และสามารถระบุตำแหน่งตนเองจาก จี พี เอส เพื่อใช้ในการค้นหาได้ นัดหมายเบื้องต้น แสดงตำแหน่งของสถานพยาบาล แสดงระยะทางระหว่างจุดที่ผู้ใช้ค้นหาถึงสถานพยาบาล และให้คะแนนความพึงพอใจหลังจากที่นัดหมายแล้ว ซึ่งในส่วนต่อมาก็คือส่วนของแพทย์เฉพาะทาง และมีฟังก์ชันหลักๆ ดังนี้ การจัดการข้อมูลส่วนตัว อย่างเช่น ข้อมูลประวัติการศึกษา ข้อมูลวุฒิบัตร ใบประกอบวิชาชีพ และความเชี่ยวชาญ จัดการข้อมูลสถานพยาบาล อย่างเช่น ชื่อ ตำแหน่ง เวลาเปิดทำการสถานพยาบาล และแพทย์เฉพาะทางสามารถสร้างบัญชีสำหรับเจ้าหน้าที่ประจำคลินิก เพื่อให้ดูประวัติการนัดหมายและจำกัดการนัดหมายต่อวันได้ และแพทย์เฉพาะทางเองก็สามารถดูการนัดหมายได้ด้วยเช่นกัน และทั้งหมดนี้ก็คือฟังก์ชันหลักๆของแอปพลิเคชันค้นหาและแนะนำแพทย์เฉพาะทางบนระบบปฏิบัติการ Android ครับ
โหฟังดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับโครงงานของพี่โก้แล้วพี่โก้คิดว่าจะไปปล่อยในแพลตฟอร์มไหนครับ
ใน Android ครับผม
อืมก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาแพทย์เฉพาะทางนะครับผ่าน mobile app นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โก้มากๆเลยนะครับที่มาแสดงผลงานให้น้องๆได้ชมกันนะครับนี่ก็เป็นผลงานจากรุ่นพี่ปีสี่นะครับของสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับผมโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของการไลฟ์แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ คิว แอนด์ เอ กับพี่ๆที่กำลังศึกษาอยู่ที่นี่กันนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวกับน้องๆเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับชื่อนายระพีพัฒน์สุโพนะครับชื่อเล่นชื่อเมืองครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อวิทยวัฒน์บุญสมนะครับ ชื่อเล่นชื่อแทนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่อโสภิญญานิรันดร์วงศ์วานนะคะชื่อเล่นชื่อฝนค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ธนชัยพงศ์เพชรสงครามชื่อเล่นโดนัทครับ
อืมโอเคครับผมต่อไปนะครับจะเป็นคำถามที่ผมไปรวบรวมมาในแฟนเพจนะครับวันนี้จะเอามาถามประมาณ เจ็ดถึงแปด คำถามนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับผมทำไมถึงเลือกมาเรียนสายนี้ครับผม
อ่าส่วนตัวผมนะครับที่เลือกมาเรียนสายนี้นะครับเพราะคิดว่าถ้าจบจากอ่าสาขาไอทีนี้ไปนะครับ ICT นี้ไปคือมันสามารถไปต่อยอดได้หลากหลายครับก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสาขานี้ครับผม
อืม ไม่พี่แทนเหรอครับ
ก็เป็นสาขาที่ตัวเองชอบอยู่แล้วครับ ก็เลยมาเรียนที่นี่ครับ
พี่ฝนเหรอครับ
คืออยากเรียนต่ออะค่ะแล้วไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็แนะนำมาที่นี่แล้วก็ได้โควตาค่ะ
อืมพี่นัทเหรอครับ
ครับส่วนพี่ก็ต้องการที่จะศึกษาในสาขานี้อยู่แล้วครับเพราะว่ามีความหลากหลายในช่องทางสายอาชีพดีครับ
อืม
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นมออุบลครับ
อ่าของผมนะครับก็คือผมจบจากอยู่อยู่ที่มุกดาหารนะครับอยู่จังหวัดมุกดาหาร
อืมคุณเป็นคนมุกดาหารใช่ไหมครับเนี่ยอืมมาไกลนะครับ
ใช่ครับก็คือ อาจารย์ที่นั่นนะครับแนะนำมาว่าอ่าเรียนอยู่ที่มออุบลนี้มันหลักสูตรมันเข้มดีแล้วก็ มีการเรียนการสอนที่ครอบคลุมในทุกทุกๆอย่างครับก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่รวมถึงการเดินทางก็สะดวกด้วยครับผม
อืมของพี่แทนล่ะครับ
ครับก็ด้วยผมจบเป็นคนที่นี่ แล้วก็จบจากโรงเรียนเดชอุดมนะครับก็เลย ค้นหาสาขาที่ชอบแล้วมอบนมีพอดีครับก็เลยลงเรียนที่นี่ครับ
อืมแล้วพี่ฝนล่ะครับ
อยู่ใกล้บ้านค่ะแล้วมาเรียนแล้วมันสะดวกสบายดีค่ะ
อืมได้ข่าวว่าบ้านคุณก็อยู่หน้ามอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่นัทล่ะครับ
ส่วนตัวผมก็เลือกต้องการที่จะมาศึกษาอยู่ที่มออุบลอยู่แล้วครับเพราะว่าใกล้บ้านด้วย
อ
ครับแล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยครับ
ืม อืมครับผมน้องๆหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับที่นั่งสัมภาษณ์กับพวกเรานี่มีทั้งสายปกติแล้วก็สายต่อเนื่องเลยนะครับเดี๋ยวขอสอบถามพี่แทนนิดหนึ่งครับ
ครับ
ในการเลือกเรียนสายปกติถึงสี่ปีเนี่ยทำไมพี่ถึงเลือกที่จะ มาสายนี้เลยล่ะครับ
ก็อย่างแรกก็คือ ด้วยที่ชอบนะครับก็คือชอบเทคโนโลยีอยู่แล้วแล้วก็ ยุคมันเป็นยุคของ ดิจิตอลมันเป็นยุคของเทคโนโลยีที่มันเข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน การใช้ชีวิตของมนุษย์ปัจจุบันนะครับก็เลย มาสายนี้ดีกว่าแล้วก็มันตรงกับ สายงานตรงกับ งานที่มันเข้ามาครับ
เรียกได้ว่ายุค สี่จุดศูนย์ นี่ ไอ ที นี่ก็จะครอบคลุมแทบแทบจะทุกอย่างแล้วนะครับผมสำหรับน้องๆคนที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือ เข้ามาคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับในไลฟ์ของเราเดี๋ยวเราจะตอบให้ครับผมแล้วไปกันที่คำถามต่อไปนะครับการเรียนที่นี่นะครับยากง่ายขนาดไหนครับเริ่มที่พี่นัทก็ได้ครับ
ครับก็ส่วนตัวพี่เรียนสายต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพี่จบมาจาก เทคนิคอุบลนะครับก็ ความยากง่ายเหรอครับก็ ผมว่าไม่ยากนะสำหรับผมเพราะว่าผมศึกษาอีกอีกแค่สองปีเพราะว่าผมได้เรียนอนุปริญญามาแล้ว
อืม อืม
แล้วส่วนเรื่องความยากง่ายจริงๆแล้วขึ้นอยู่กับว่าน้องๆตั้งใจอ่านหนังสือหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ
แล้วพี่ฝนล่ะครับ
ความยากง่ายนะคะมันแล้วแต่ละวิชาค่ะ บางวิชาก็ยากยากบางวิชาก็ง่ายง่ายแต่ถ้าพยายามมันก็ได้ค่ะ
อืมอย่าง
มันไม่มีอะไร
ยกตัวอย่างวิชาที่ชอบหน่อยครับ
สื่อค่ะชอบค่ะ
อื ม
เกรดสวย
วิชา อืมแล้ววิชาที่คิดว่ายากล่ะครับ
พูดได้เหรอคะ
อ๋อพูดได้ครับพูดชื่อวิชาแต่อย่าไปพูดชื่ออาจารย์นะครับ
ทำไมครับ
<laughs> โอเคครับงั้นข้ามไปที่พี่แทนเลยครับ
อ่า ถามว่ามันเรียนยากไหมมัน ก็มันยากในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าตัวเองสนใจหรือตัวเองชอบแล้วทำกับมัน แล้วตั้งใจกับมันมันก็ไม่ยากครับสำหรับการที่จะเรียนมัน
อืมเรียกได้ว่าเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงนะครับแล้วพี่เมืองนะครับ
ครับส่วนของผมนะครับก็คิดว่าไม่มีวิชาไหนยากแล้วก็ไม่มีวิชาไหนง่ายครับขอแค่ เราตั้งใจผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็สามารถที่จะจบการศึกษาได้ครับผม
อืมในระยะเวลาที่กำหนดนะครับไม่ไม่ต่อไม่ต่อไม่ไม่เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพ้นะครับผม
ใช่ครับผม ไม่มีโควต้าต่อ
<laughs> แล้วก็โอเคครับต่อกันที่คำถามต่อไปครับเรื่องการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยครับผมพวกพี่เนี่ยตอนเนี้ยพักอยู่ที่ไหนกันบ้างครับ
อ่าของผมนะครับพักอยู่ รอบๆมอนี่แหละครับก็ ส่วนตัวเองก็ อ่าชอบไปนั่นไปนี่อยู่แล้วก็เลยคิดว่าอยู่นอกมอน่าจะสะดวกกว่าอยู่ในมอแล้วอีกอย่างก็คือ การจะเดินทางมามอก็ ไม่ได้ไกลอะไรก็อยู่ข้างๆมออยู่ใกล้ๆครับผม
อืมแล้วพี่แทนล่ะครับ
อ๋อส่วนพี่นะครับ พี่เรียนอยู่ พี่อยู่ในหอในนะครับใช้สวัสดิการของมอครับ
อืม
ก็หอในก็ห้องกว้างเย็น Wi-Fi เร็วดีนะครับแล้วก็ มีสวัสดิการในส่วนของการเดินทางที่มีรถมอแดงนะครับในการแล่นภายในมออยู่แล้วก็ถ้าไปเซ็นทรัลนะครับ ถ้าน้องขึ้นสิบโมงก็ไปถึงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
โอ้โหเรียกว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับพี่แทนนี่ค่อนข้างจะเป็นเด็กกิจกรรมนะครับก็เลยต้องอยู่หอในแล้วพี่ฝนล่ะครับ
อยู่บ้านค่ะ ก็บ้านอยู่ใกล้ๆก็มาเรียนแค่ห้านาทีก็ถึงแล้ว
อ๋อพี่โดนัทล่ะครับ
ครับส่วนผมก็อยู่กับน้องแทนเนี่ยนะครับอยู่ในหอในแล้วก็ น้องเขาก็เรียนสายปกตินะแล้วก็ต้องกิจกรรมอยู่ตลอดเลยส่วนผมก็เรียนหนักนะครับก็
ปกติไป
เขาเข้มข้นในรายวิชานะ
อืมเรียกได้ว่าเรียนสองปีนี่ก็จะมีความเข้มข้นกว่าปกตินิด
ก็
ปกติ
นึง
ครับก็ยิ่งได้ข่าวว่ามีหลักสูตรใหม่ที่ว่าน้องๆอาจจะได้
อยู่แล้วครับ เข้ามาเจอใช่
เริ่มเรียนไหม
อืม
อืม
ครับ
ใช่ครับในการปีการศึกษาที่กำลังจะถึงเนี่ยครับก็จะแบ่งแยกชัดเจนครับว่าการเรียนที่ตัวเองชอบเลยครับมี
ครับ
multi มีการเขียนโค้ดแล้วก็มี network อะไรพวกนี้ครับผมก็อย่างที่น้องๆจะได้ดูไปในไลฟ์ต้นช่วงแรกแล้วนะครับผมโอเคครับงั้นมาต่อกันที่ คำถามต่อไปเลยนะครับผม ช่วงสอบที่ผ่านมาเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับพวกพี่เนี่ยไปติวสอบกันที่ไหนครับ
อืม
โคเวิร์กิ้งค่ะ
เออเราไปติวกันที่โคนะก็
ใช่โคเสียบาง
อืม
บางทีก็ไปเออตึกคอม
สำนัก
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 คอม
คอม
เพราะว่ามันเปิดตลอด
คอม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
อ่า แล้วก็ถ้าเผื่อน้องๆต้องการที่จะแบบใช้บริการห้องสมุดหรือว่าต้องการที่จะยืมหนังสือ ก็สามารถไปที่ห้องสมุดได้นะก็เขาบริการให้ยืมหนังสือเช่าหนังสือได้
ใช่ ห้องสมุดห้องสมุดมีการใช้ใช้เครื่องคอมด้วยนะพี่
อืม
ครับก็มีให้ใช้เครื่องคอมด้วย
อืม ผมได้ข่าวว่าห้องสมุดเนี่ยมีมีการจองห้องเข้าไปประชุมเข้าไปทั้งทำงานกันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับก็มี
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
การจอง
อ๋อ
สวัสดิการมันเป็นสวัสดิการส่วนหนึ่งของมหาลัยอยู่แล้วที่นักศึกษาสามารถเข้าไปจองและก็ใช้งานได้ครับ
ห้องประชุม
เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นนักศึกษาที่นี่นะครับสิทธิประโยชน์เต็มๆไปเลยครับผม ผมอยากจะถามอีกคำถามหนึ่งครับว่าความรู้สึกหลังจากที่ได้เรียนมาเนี่ยพวกพี่รู้สึกกันยังไงบ้างครับต่อสถานศึกษานี้ต่อสาขานี้นะครับ ใครก่อนดีครับ
เอาเป็นพี่
อ่า
ครับเอาพี่เมืองก่อน
พี่เมืองก่อนนะ
อ่าผมรู้สึกนะครับผมรู้สึกว่าเออก็
ละกันพี่เมืองก่อน
แรกๆที่จะก่อนที่จะมาที่นี่ก็รู้สึกกังวลกลัวเพราะว่าตัวเองไม่รู้จักใคร แต่พอได้มาเรียนจริงๆแล้วก็เพื่อนๆก็เป็นกันเองรวมถึงอาจารย์ทุกคนในแผนกด้วยนะครับก็ให้ความเป็นกันเองให้รู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวเป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่งที่เราได้มาอยู่ด้วยกัน
อืม
ครับผม
เรียกว่าเป็นครอบครัวไอทีเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วพี่แทนล่ะครับ
ก็สำหรับมาเรียนที่นี่นะครับความรู้สึกก็ ตอนแรกๆก็คิดว่า มาเปลี่ยนสังคมแล้วกัน มาเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วกัน ก็เป็นคนที่เปิดอยู่แล้วก็คือเข้ามาเรียนก็รู้สึกว่า เออเข้ากับเพื่อนง่ายเพื่อนช่วยกันเรียนอย่างเงี้ยครับก็เลยอยู่ก็เลยสนุกกับการเรียนที่นี่อยู่แล้ว
อืมผมกับพี่แทนนี่ก็เพิ่งจะมารู้จักกันตอนที่ผมเข้ามาเรียนนะครับพี่เขาก็เป็นคนที่แบบเข้าคนง่ายขนาดเรียนกันคนละเขาเรียกว่าคนละ
คนละ sec
คนละคนละสีคนละสายด้วย
สุดคนละ sec อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเจอกันบ้างที่โรงอาหารก็ยังแบบมาสนิทกันได้อะครับ เดี๋ยวต่อไปที่พี่ฝนเลยครับ
ตอนแรกเข้ามานะคะก็แบบ คือแบบไม่ชอบอะค่ะมัน ไม่เหมือนตอนอยู่อาชีวะอย่างนี้ค่ะคือ
อ๋อพี่ฝนจบอาชีวะมา
ใช่ค่ะคือมันเหมือนเปิดโลกกว้างกว่าค่ะก็เก่งๆมันเรียนแล้วพอเจอเพื่อนดีมันก็โอเคทุกอย่างค่ะคือเพื่อนช่วยทุกอย่างค่ะ
อืมน้องๆก็ดูไปนะครับถ้าเข้ามหาลัยเนี้ยก็พยายามหาเกาะกลุ่มเพื่อนที่ดูพาเราไปถึงจุดฝั่งฝันได้นะครับแบบอย่าไปกลางคันแล้วก็หายไปอย่างนี้นะครับผม
ครับ
แล้วต่อกันพี่นัทเลยครับ
อ่าก็ส่วนตัวผมนี่ก็ก็ได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แหละครับที่คอยช่วยเหลือในเรื่องเรียนแล้วก็ในเรื่องของแบบ คอย support หนุนหลังตลอดเลยแล้วก็ยังมีอาจารย์นะครับอย่าอย่าอย่ากลัวอาจารย์นะครับน้องๆหลายคนอาจจะกลัวอาจารย์ที่จะแบบ เข้าไปอะไรนะ
อืม
สอบถามเรื่องติดต่อหรือว่าจะกังวลเรื่องแบบคุณจะทำได้ไหมได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็แบบอย่าไปคิดมากครับเวลาไปเจออาจารย์เขาเป็นกันเองกับคุณมากครับก็อยากให้ลองแบบ
อืม
สู้
ก็คือต้องมีความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง
ใช่ครับ
ๆอ่า
ในการเข้าไปหาอาจารย์ซึ่งอาจารย์ที่นี่ผมบอกเลยว่าทุกคนนี่คือพร้อมให้คำปรึกษาเวลาเรามีปัญหาครับแต่ก็อย่าไปปรึกษาเรื่องเงินนะครับไม่ดี
ใช่ครับ
ครับ
โอ้
โอเคคำถามสุดท้ายครับผมพวกพี่เนี่ย แพลนไว้ว่าจบไปเนี่ยอยากทำงานอะไรครับ
อ่ะ
อ่า
เอาให้มาก่อนก็ได้ครับ
อ่ะ
ของผมนะครับอยาก อยากทำงานเกี่ยวกับอ่า Network Admin ครับเพราะ
อื ม
ตัวเองนี่ชอบในเรื่องของเครือข่ายมากแล้วก็อาจารย์ที่นี่สอนดีมากเลยนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะเก่งวิชานี้ในระดับหนึ่งอะครับผม
อืม
ครับ
เรียกได้ว่าเอเลยนะครับคนนี้เนี่ย แล้วพี่แทนล่ะครับ
อ๋อผมเป็นคนที่ชอบการเขียนโปรแกรมอยู่แล้วครับก็เลยอยากเป็น programming อยากเป็น web developer ครับเป็นอยากพัฒนา
อื ม
ต่างๆให้มันทันสมัยดีกว่าครับ
พี่คนนี้เขาก็มาสายโปรแกรมเมอร์เลยนะครับแล้วพี่ฝนล่ะครับ
อยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะชอบในืการสร้างสื่อชอบในการแบบถ่ายวิดีโอทำนั่นทำนี่
อ ม อ๋อพี่พี่
ผลิตคอนเทนต์
พี่ฝนนี่เรียนวิ่ชาสื่อไป
ใช
เทอมเดียวนี่ถึงกับติดใจเลยใช่ไหม
ติดใจเลยค่ะชอบเลยค่ะ
อ๋อติดใจในวิชาที่เรียน
ใช่
เอาครับ
อ๋อโยนอะไรของคุณเนี่ยโอ้ยผมนี่แล้วคุณโดนัทล่ะครับ
<laughs> โยนอะไรอ่ะ
ครับส่วนตัว ผมเป็นสายลุยๆหน่อยก็เน้นอยากได้ในเรื่องของฮาร์ดแวร์หรือว่าเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าวิชาอะไรนะ Internet of Things อ่ะ
ไอ โอ ไอโอ
อ๋อไอ
ที
โอ ที
ไอ โอ ที แบบก็อยากจะมีการแทรกโค้ดเล็กน้อยถึงปานกลางอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ด้วยยุคสมัย ที่มันเข้าร่วมด้วยครับก็ มีความหลากหลายดี
ตอนแรกผมก็นึกว่าสายลุยๆนี่จะบุกป่าผาดงอะไรอย่างนี้นะครับผม
ประมาณนั้น
อ่าโอเคครับผมก็ คิว แอนด์ เอ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไลฟ์เรามีเวลาจำกัดนะครับ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาให้สัมภาษณ์มากเลยนะครับ
ครับขอบคุณ
ครั
โอเคครับ
ครับ
บ
ถ้าเกิดน้องๆสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำให้เข้าไปทัก inbox ในแฟนเพจของ ICT มออุบลนะครับ ในสำหรับวันนี้ก็ ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับบ๊ายบา
ครับ
ครับ
ย อยากเหยียบ